ทิ้งท้ายข่าวกันในช่วงนี้เชิญทุกท่านติดตามรายงานพิเศษเรื่องเทศบาลนครแม่สอดใส่ใจปัญหาประชาชนเปิดห้องปันฝันปันสุขรับปรึกษาเร่งช่วยหาทางแก้ไขค่ะ
ในช่วงสถานการณ์โรคโควิด -19 แพร่ระบาด ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนในประเทศไทยและทั่วโลก ประชาชนทุกเพศทุกวัย ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านให้มากที่สุด ปรับเปลี่ยนแบบแผนการทำงาน และการใช้ชีวิตโดยสิ้นเชิง จนอาจจะทำให้หลายคนเกิดภาวะเครียดสะสม ไม่สามารถหาทางออกของปัญหาชีวิตของตัวเองได้ ผู้ที่มีความเครียด หากปล่อยให้ความเครียดสะสม จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิต การทำงาน และชีวิตประจำวัน มีปัญหาสัมพันธภาพกับเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง ความสามารถในการทำงานลดลง หรือผิดพลาดบ่อย และที่สำคัญ ความเครียดจะมีผลให้ภูมิต้านทานโรคลดลง ที่เห็นได้ชัดเจนคือเป็นหวัดได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีผลให้การทำงานของอวัยวะภายในผิดปกติ เกิดเป็นโรคเรื้อรังได้ เช่น โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็ง และเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ มีบุตรยากขึ้น เทศบาลนครแม่สอด โดยการนำของดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนกองงาน ข้าราชการ และพนักงานเทศบาลนครแม่สอด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเร่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยได้มอบหมายให้กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด จัดทำห้องปันฝันปันสุข หรือห้องให้คำปรึกษา เพื่อให้ผู้ที่เข้ามารับคำปรึกษาได้เกิดความตระหนัก และมีแรงจูงใจ สร้างทางเลือก มีทักษะในการตัดสินใจ แก้ไขปัญหาของตัวเองได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้ที่เข้ามารับคำปรึกษา สามารถปรับพฤติกรรมของตัวเองในทิศทางที่เหมาะสม ด้วยศักยภาพของตนเองมีทางเลือกในการปรึกษาเพื่อระบายข้อคับข้องใจได้ อีกทั้งมีการดำเนินการตามหลักการสังคมสงเคราะห์ การให้คำปรึกษาหมายถึงกระบวนการให้ความช่วยเหลือที่เกิดจากสัมพันธภาพของบุคคลอย่างน้อย2คน คือผู้ให้และผู้รับการปรึกษา โดยผู้ให้คำปรึกษาในที่นี้จะมีลักษณะส่วนบุคคลที่เอื้อต่อการให้คำปรึกษา มีความรู้และทักษะในการให้คำปรึกษา ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้รับการปรึกษา ซึ่งเป็นผู้ประสบความยุ่งยากใจ หรือมีความทุกข์หรือต้องการความช่วยเหลือให้เข้าใจตนเองเข้าใจสิ่งแวดล้อมมีทักษะการตัดสินใจทักษะการแก้ไขปัญหาและหาทางออกเพื่อลดหรือกำจัดความทุกข์ความยุ่งยากใจด้วยตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถพัฒนาตนเองไปสู่เป้าหมายที่ต้องการขั้นตอนในการให้คำปรึกษาประกอบด้วยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีการสำรวจปัญหาและการเลือกเรื่องที่จะทำงานร่วมกันการประคับประคองจิตใจให้อารมณ์สงบการแก้ไขปัญหากระตุ้นให้มองหาทางเลือกข้อดีข้อเสียชี้แนะช่องทางข้อมูลประกอบการตัดสินใจและการให้ตัดสินใจการทดลองปฏิบัติการติดตามผลด้วยตนเองก่อนจะยุติการช่วยเหลือ จุดหมายของการให้คำปรึกษาเพื่อช่วยให้บุคคลมีความรู้สึกว่าตนเองไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเมื่อเกิดปัญหาช่วยทำให้บุคคลสามารถรู้จักและเข้าใจตัวเองได้อย่างถูกต้องช่วยให้บุคคลรู้จักใช้ความคิดใช้สติที่มีทั้งหมดนำไปใช้ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาช่วยให้บุคคลเกิดความกระจ่างขึ้นในใจมองเห็นลู่ทางในการแก้ไขปัญหาช่วยให้บุคคลเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ที่จะได้รับจากบริการแนะแนวช่วยให้บุคคลสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ช่วยให้บุคคลรู้จักอดทนเสียสละยอมรับต่อสภาวะการที่แท้จริงและเพื่อช่วยให้บุคคลมีการพัฒนาและเจริญงอกงามไปถึงขีดสูงสุด หลักการสำคัญของการให้คำปรึกษาคือต้องยึดเอาผู้ที่มีปัญหาเป็นหลักเน้นที่อารมณ์ความรู้สึกของผู้มีปัญหาเข้าใจและยอมรับในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของผู้ที่มีปัญหาไม่ด่วนสรุปหรือตัดสินผู้ที่มีปัญหาเน้นที่ความเป็นจริงตามเหตุการณ์และสถานการณ์มีการตอบโต้เป็นจริงตามเหตุการณ์และสถานการณ์และผู้ที่มีปัญหาเกิดการเรียนรู้ด้วยเหตุของปัญหาและตัดสินใจเลือกทางแก้ไขด้วยตนเอง อันหนึ่งงานสังคมสงเคราะห์เป็นส่วนหนึ่งของกองสวัสดิการสังคมที่มีภารกิจหลักในการดำเนินงานด้านสังคมสงเคราะห์ทั้งในระดับจุลภาคและในระดับมหภาคที่ต้องอาศัยวิธีการบริหารงานสังคมสงเคราะห์เป็นหลักสำคัญซึ่งถือเป็นการให้บริการทางอ้อมแก่ผู้ใช้บริการงานสังคมสงเคราะห์นั้นมีวิธีการใช้เครื่องมือในการจัดการบริการทางสังคมประเภทต่างๆโดยตรงให้แก่บุคคลกลุ่มและชุมชนซึ่งประสบปัญหาความเดือดร้อนและอื่นๆโดยช่วยให้พวกเขาสามารถปฏิบัติหน้าที่ทางสังคมของตนเองได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสมาชิกในครอบครัวกลุ่มและชุมชนตลอดจนสังคมได้อย่างมีคุณภาพที่ดีมีความมั่นคงและปลอดภัยอีกทั้งมีเสถียรภาพที่ดีต่อไป